3 อันดับตัวละครในเกม ROV ที่เล่น 1-1 เก่งที่สุดมีตัวอะไรกันบ้างไปดูครับ อันดับที่ 3 นะครับวอลไฮฮะหรือที่เรียกกันว่าพี่แวนคือเป็นตัวละครที่เก่งต้นเกมมากๆ ด้วย skill ติดตัว ดาวกระจายหลายสี คือแม่งโคตรโกงอ่ะโคตรแรงแถมตอดดีจะจัดบอกเลยถ้าเล่นเป็นนะ คือ 2 นาทีสามารถจบได้อ่ะคือใครจะ1-1กับเพื่อนนี่เลือกแวนเลยครับแล้วจบต้นเกมโคตรเก่งจึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 3 และอันดับที่2นะครับก็คือฟอเรนติโนฮะคือมันเป็นตัวละครที่ 1-1 โคตรเก่ง แต่แลกมาด้วยใช้ skill play ที่เยอะมากๆครับคือถ้าใครแบบเบียวแล้วเป็นหนึ่งเดียวกับฟอร์เรนนะคือตบได้หมดทุกตัว คือต้อง skill play จะจัดจริงๆฮะตัวนี้ผมเจอทีไรนี่แพ้1-1ตลอดโคตรโหดจึงจัดให้อยู่ในอันดับที่ 2 และอันดับที่1นะครับก็คือแตะจอ2ครั้งใครกดติดตามขอให้มีแฟนน่ารักน่ารักนะครับสกัดครับคือทุกคนบอกว่าตัวเนี้ยแม่งโคตรโกง ทั้งถึกทั้งแรง ทั้ง damage เวททั้ง damage กายภาพ คือแม่งโคตรโหดอ่ะคือแทบไม่มีตัวละครตัวไหนเอามันลงอ่ะทุกคน และแม่งตีป้อมอย่างแรง คือถ้ามีของหน่อยหนึ่งนะ บอกเลยใครเจอนี่ปล่อยแพ้เลยครับโหดเกิน คือผมยังไม่รู้เลยนะครับมีตัวละครอะไรสู้มันได้ แต่ในหัวผมแม่งลอเรียวอาจจะสู้ได้ก็ได้นะ แล้วเพื่อนๆคิดว่ามีตัวละครตัวไหนเก่งกว่านี้ลองคอมเมนต์กันมานะครับ